กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Club เป็นรายการที่จะพาคุณไปล้วงลึกถึงนักกีฬาฟุตบอลในลีกอาชีพของโตโยต้าไทยลีกแต่ละสโมสรกัน ในตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องขอมาเริ่มกันที่เจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วเนี่ย เพชรเม็ดงามจากฉลามชลกันก่อนเลยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้น่าจับตามองมาก ส่วนใครที่สนใจประวัติของพี่เขาเนี่ยก็สามารถศึกษาได้จากคลิปนี้เป็นบางส่วนนะครับ ก็ไปตัดสินกันเอาเองนะครับ เจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วเนี่ยคือเป็นเด็กจากรั้วอะคาเดมี่ของกิเลนนะครับ สู่รั้วฉลามชลเนี่ยผู้เป็นดาวรุ่งเอาชนะโรคทาลัสซีเมียได้นะครับ ถูกคาดหมายเป็นแข้งในอนาคตของชลบุรี FC และโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเนี่ยก็ได้เห็นแววในตัวเขานะครับ และเห็นพรสวรรค์ของเขาเนี่ยอย่างโดดเด่นแน่นอนครับ เขาได้ถูกจับเซ็น เป็นแบบว่านักเตะขึ้นแบบชุดใหญ่เลยนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ ชื่อของหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วเนี่ยคงเป็นที่คุ้นหูกันดีของแฟนฉลามชลหรือชลบุรี FC ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่เคยส่งเล่นในแบบว่าให้กับทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2018 เนี่ย แต่ว่าเขาก็ได้นั่งสำรองเพียง 4 ครั้งนะครับ ส่วนในปี 2019 เนี่ยก็นั่งสำรองไปแค่ 3 ครั้งนะครับ ก็ยังไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นะครับสำหรับ 1 ชาญณรงค์ พรมศรีแก้วในปี 2018 กับในปี 2019 นะครับหนึ่งเนี่ยเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของชลบุรี FC เนี่ยเติบโตบนเส้นทางของทีมฉลามชลเนี่ย คาดว่าที่ปี 2018 กับปี 2019 เนี่ยที่ยังไม่โดดเด่นนะครับเพราะด้วยอายุด้วยเนาะและก็ประสบการณ์ครับที่มันยังน้อยอยู่นะครับ ก็เลย อาจจะแบบไม่ได้โอกาสอะไรมากมายนักนะครับ แต่เขาเนี่ย ก็แบบว่าเหมือนกับรุ่นพี่คนอื่นนะครับ เรื่องราวของหนึ่งเนี่ยได้รับความสนใจในฐานะแข้งนักสู้ที่เอาชนะโรคทาลัสซีเมียมาได้สำเร็จช่วงนึงเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับเพื่อนในวัยเดียวกันนะครับ แต่รูปร่างที่ผอมบางเนี่ยและต้องกังวลกับสภาพร่างกายกับโรคดังกล่าวด้วยเนี่ย น่าเป็นห่วงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับฟุตบอลเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่นำพาแข้งรายนี้สู้เอาชนะโรคนั้นมาได้ครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือเรื่องราวการต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บ ที่คือ ฝีเท้าที่โดดเด่นมากครับ โดดเด่นเกินวัยของเขานะครับ นี่คือแข้งอนาคตไกลของชลบุรี FC ครับ และมีโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเนี่ยเห็นแววของเขาครับ ต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณโค้ชเตี้ยด้วยนะครับ ขอบคุณแทนเจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วเลยครับ ส่วนตัวเขาเนี่ยเริ่มเล่นมาจากฟุตบอลนักเรียนครับให้กับโรงเรียนบุพารักษ์นะครับในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก่อนที่เขาเนี่ยจะเข้าไปในอะคาเดมี่ของ SCG เมืองทองครับ ก่อนที่เจ้าตัวจะหมดสัญญา 5 ปีเนี่ยเจ้าตัวก็อายุ 15 ปีพอดีครับ จากนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจไปหาความท้าทายใหม่กับเยาวชนของชลบุรี FC นะครับ ก็ต้องบอกว่าได้รับโอกาสจากชลบุรี FC เนี่ยเป็นอย่างมากเลยครับ และตัวเขาเนี่ยเคยที่จะอุ่นเครื่องกับชุดใหญ่ของเมืองทองมาด้วยนะครับ บอกเลยว่า เยี่ยม <laughs> แม้จะเป็นนักเตะเกมรุกที่รูปร่างค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ แต่ฝีเท้าและพรสวรรค์ของหนึ่งเนี่ยจัดว่ายอดเยี่ยมนะครับ เป็น นักเตะที่มีความคล่องตัวสูง มีเท้าซ้ายที่ผ่านบอลและแม่นยำ และทักษะการครองบอลอันน่าทึ่ง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาสร้างผลงานให้กับชลบุรีเนี่ยเป็นอย่างมากครับ อย่างฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ทางสโมสรเนี่ยอาจจะแบบว่าจบอันดับที่ไม่ดีเท่าไหร่นะก็คืออันดับ 12 ใช่ไหมครับ แต่ก็ต้องบอกเลยในบอลถ้วยเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน ก็สามารถที่จะเอาชนะชลบุรี FC มาด้วย เอา <laughs> ขอไปครับ สามารถที่จะเอาชนะบุรีรัมย์มาได้ 2-1 นะครับ บอกเลยว่าชนะทีมใหญ่ขนาดนี้มาได้ก็สุดยอดแล้วครับ แต่ในรอบชิงเนี่ยก็น่าเสียดายนะครับ ที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายครับ แต่ว่าก็ยังได้อยู่นะครับ แต่แบบว่าก็ไปเสียจุดโทษให้กับทางเชียงรายเนาะ ก็พลาดแชมป์ไปครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นน่าเสียดายมากครับ ทุกคนเสียดายหมดครับ แต่ว่าปีหน้าเราเริ่มกันใหม่ได้ครับ แต่ก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าโอกาสที่ดาวรุ่งวัยเพียง 19 ปีเนี่ย เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เล่นเจลีกด้วยนะครับ อันนี้เป็นแค่ข่าวลือนะครับ ว่าจะได้ไปจริงหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะครับ แต่จะเป็นเจลีก2นะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบทีมเหมือนกันครับ ว่าจะเป็นทีมไหนที่จะคว้าตัวเจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วไปนะครับ และปรัชญาของการสร้างทีมของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับ คือการที่สามารถที่จะเอาดาวรุ่งเนี่ยขึ้นมาเล่นได้นะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับ อย่างนี้เนี่ยหลายๆสโมสรเนี่ยก็เริ่มสนใจที่จะปั้นดาวรุ่งอย่างนครราชสีมามาสด้า FC นะครับที่เปิดการคัดตัว U21 ผมคิดว่าโค้ชโจเนี่ยก็สามารถที่จะปั้นดาวรุ่งได้เหมือนโค้ชเตี้ยได้แน่นอนครับ <laughs> โอเคครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยอยากติดตามเจ้าหนึ่งชาญณรงค์ให้มากขึ้น อยากรู้จักกับเจ้าหนึ่งให้มากขึ้นเนี่ยก็สามารถกดติดตาม IG ได้ที่1ชนได้เลยนะครับ หรือเป็น Facebook ของเขานะครับ เป็นชาญณรงค์ พรมศรีแก้วนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเขาได้ที่ Facebook และ IG นะครับ เท่าที่รู้มานะครับ แต่ถ้าติดตามสโมสรชลบุรี FC เนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ IG ชลบุรี FC นะครับ แล้วก็เป็น Facebook ก็คือชลบุรีฟุตบอลคลับ นะครับ พิมพ์ไปว่าชลบุรี FC ก็น่าจะเจอแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคลิปจากเตะวืดด้วยนะครับ ที่มาเป็นคลิปประกอบให้กับเรา ในคลิปนี้ก็คือเป็นแมตช์ที่ชลบุรีเจอกับบุรีรัมย์นะครับ ในการที่เอาชนะ 2-1 นะครับ เจ้าหนึ่งชาญณรงค์เนี่ยมีบทบาทกับเกมมากเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากติดตามรายการนี้ต่อไปเนี่ยก็สามารถกดติดตามได้ที่ช่องนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ EP หน้าจะเป็นใครมาลุ้นกันนะครับ